นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมารอชิมกันเด้อ วันนี้จะคั้นส้มผักนะคะเพื่อนๆ ส้มผัก3สหาย กระเทียมป่า หอมป่า แล้วก็ฟันสิงโต คั้น3อย่างรวมกันนะคะ ไม่ทำเยอะเรากินคนเดียว บางทีแช่ไว้ก็ไม่ได้กิน เหมือนไอ้ฟันสิงโต ยังอยู่ในตู้เลย เปลืองตู้เปล่าๆ ตอนมีเยอะๆยังมีกระขุด แล้วมันลวก ลวกแล้วก็แช่ไว้ ถึงตอนนี้ยังไม่ได้เอามากินเลย มันก็มีของใหม่มาอีกแล้ว คั้นให้มันให้น้ำเมือกมันออกให้หมดนะ น้ำฉุนๆนะเพื่อนๆ บีบเอาน้ำออกก่อนนะคะ แล้วก็มาล้าง เอาน้ำฉุนๆมันออก เอาน้ำขมๆมันออก ถ้าเป็นผักกาดเขียวนะ ใส่เกลือไม่ต้องให้มันเค็มมากนะคะ เอาแค่พอดีพอดีนะคะ ทีนี้ก็ใส่น้ำซาวข้าวลงไป ก็ได้แล้ว บ้านเรา2 วันก็ได้กินวัน2 วันมันร้อน อยู่เมืองนอกอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าอากาศมันหนาว ยายไม่มี ไม่ได้หุงข้าวมีข้าวอยู่ก็เลยเนี่ย เอาข้าวมา ใส่น้ำ บางคนเขาก็ใส่ข้าวไปด้วยเลยข้าวเหนียวนะแต่ยายไม่ใส่ไม่ชอบใส่ ก็ได้แล้วทีนี้ก็ชิมเอา ถ้ามันไม่เค็มก็เติมเกลือไปอีก ไม่ต้องให้มันเค็มมากนะคะ เติม ใครชอบนัวๆก็ใส่ผงนัวไปได้นะคะ พอ ปิดฝาเอาไว้ข้างนอกนะคะไม่ใส่ตู้เย็นนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวมารอชิมกันเด้อ กระเทียมป่าก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ก่อน ดีนะแบ่งเพื่อนไป ถุงหนึ่ง ว่าจะทำกุ้ยช่ายยังไม่ได้ทำเลยขนมกุ้ยช่ายก็ยังอยู่ในตู้เลยของปีที่แล้วที่ทำไว้